มาพี่น้องค่ะ วันนี้วินจะมาเสนอ แกงหน่อไม้แบบอีสานอีสานนะคะ ใส่หน่อไม้ หน่อไม้นี้ห่อไปหามา เมื่อวันอาทิตย์นะคะ แกงหน่อไม้ใส่ น้ำยานาง ใส่ลงไปค่ะหน่อไม้ ใส่ไปเลย หน่อไม้หาเองต้มเองนะคะ ใส่ไป ใส่ไป หน่อไม้บ้านๆนะคะ วันนี้มา แกง แบบอีสานอีสาน อยู่หลังบ้านติดคลอง นี่ค่ะ โคเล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 นะคะ ใส่บวบหอมเข้าไปค่ะ หั่นหั่นเข้าไปหั่นแบบบ้านๆนะคะ ไปปลิ้วเข้าไป ใส่เข้าไปเลยค่ะ หั่นบวก หั่นบวกตามใจฉันนะคะ ใจเล็ก ใส่เข้าไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปจ้า ข้อยบ่รู้ว่าเอิ้นเห็ดอิหยัง บ้านเจ้าเอิ้นเห็ดอิหยังคะนี่ ใส่เข้าไปแล้วค่ะ เห็ดอิหยังค่ะ บ้านเจ้าเอิ้นอิหยัง ใส่เข้าไปค่ะ มีหยังใส่ มันจะมี ใส่ที่ใส่ไปมีน้ำยานาง หน่อไม้ บวบหอม แล้วก็เห็ด นี่ค่ะ ใส่เข้าไป เสร็จเรียบร้อย หน่อย กระทะใหญ่ๆ นี่เข้าไป รอให้มันเดือดนะ รอให้มันเดือดก่อนนะครับเพื่อนๆ แกงแบบบ้านนอกบ้านนอกอีสานสไตล์อีสานนะคะ โรยเกลือเข้าไป เกลือ น้ำปลาแดกใส่ไปแล้วเด้อพี่น้อง ใส่ผงปรุงรส ใส่เข้าไป ใส่ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย พี่น้องเอ๋ย นี่พี่น้อง แกงแบบสไตล์สูตรของสาววิน เชฟกระทะ สาววิน นะคะ นี่ค่ะ รอให้มันเดือด สักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่พริกหอมแดงลงไป บ้านเจ้าใส่บ่หอมแดง ข้อยมักใส่หอมแดง เวลากินเข้าไปมัน โอ้ย มันได้ใจน่ะ พริกเม็ดจั่งซี้ โอ้ย กินโดนเข้าไป โอ้ย แซ่บถึงทรวงอะพี่น้อง รอให้มันเดือดจักคราว ใส่น้ำปลาแดก แซ่บ อันนี้ปลาร้ามาจากศรีสะเกษนะคะ ปลาร้าบ้านนอกศรีสะเกษ นี่ค่ะ โอ้ย หอมมาแล้ว กลิ่นหอมมาแล้ว คน ทิ้งไว้ให้มันฮ้อน ให้มันเดือดจักคราว ซิมเบิ่ง โอ้ย พี่น้องขา ฮ้อน ไว้ใจฮ้อนแท้ แซ่บอยู่ แซ่บอีหลี โอ้ย ลิ้นข่อยพองแล้วพี่น้องเอ๋ย ซิมมันข้าว แซ่บพี่น้อง สิได้กินแล้ว เกลือเค็มแล้ว ใส่ผงรสจักหน่อย แซ่บละ แซ่บแล้วล่ะ เชฟสาววินสไตล์บ้านๆ นะ พี่น้องเอ๋ย สูตรใครสูตรมันเด้อพี่น้อง ข้อยก็เฮ็ดสูตรของข้อยนั่นล่ะ หมู่เจ้าอยากกินแบบใด หมู่เจ้าก็แกงไปนำสูตรของเขาเจ้าล่ะ แซ่บ รอให้มันเดือดจักคราวเนาะ ย่างถ่า บ่มีบักอึใส่พี่น้องเอ้ย ถ้ามีบักอึข้อยก็สิใส่บักอึแหละพี่น้อง พอดีมันบ่มี ข้อยก็เลยใส่บวบแทน ใส่บวบ ใส่เห็ด ใส่หน่อไม้ สามอย่าง ชิมอีกจักคราว แซ่บ แซ่บอีหลี ใส่แล้วพี่น้อง